Honda อี วี ที่ญี่ปุ่นน่าใช้มากครับ ตัวเล็กจิ๋ว N-VAN E เป็นรถ K-car ไฟฟ้าที่ญี่ปุ่นเนี่ยใช้ทรงนี้เยอะมากครับ แถมรุ่นนี้ประตูเปิดแบบไม่มีเสา B ตรงกลางเลย รุ่นนี้ทำออกมาเน้นขับในเมืองและขนของเป็นหลักครับ ในตระกูลรถ N-VAN แต่ครั้งนี้มาพร้อมกับไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รูปทรงแบบใหม่ด้วย แถมประตูบานหน้าเปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศาขึ้นลงง่ายขนของได้ง่ายมากค่าตัวที่นี่ประมาณ
มาก
ห้าถึงหก แสนบาทแล้วแต่รุ่นย่อยแล้วแต่ออปชั่นอีกทีหนึ่งนะพละกำลังหกสิบสี่แรงม้า
นะ
หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นิวตันเมตรเน้นขับขี่ในเมืองเป็นหลักครับหน้าไฟ
ครับ
Full แอล อี ดี รูปทรงน่ารักทรงเหลี่ยมชัดเจน และวิ่งไกล สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี และชาร์จไว ห้าสิบ กิโลวัตต์ ไฟหน้ารุ่นท็อปเป็นโปรเจคเตอร์ มีเซ็นเซอร์รอบคันมาให้มี blind spot มีกล้องหลังมาให้ แถมระบบช่วยขับจัดเต็มมากๆ ถุงลมรอบคันก็ให้มา ประตูสไลด์ทั้งสองบานครับ แต่ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีเสาตรงกลางอยู่ แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่มีเสาแบบนี้ขนของได้สะดวกมากครับ งานออกแบบวัสดุภายในเน้นเรื่องของความประหยัดมากกว่า มันคือเป็นรถรุ่นเริ่มต้นในแง่ของการขนของของ Honda ครับ ดีไซน์คือเรียบๆเลยแต่ช่องเก็บของยังคงอเนกประสงค์เหมือนเดิม แถมได้เบาะ two-tone ด้วยครับเนี่ยจะเห็นว่าเน้นคนขับเป็นหลักเลย แม้แต่รุ่นเล็กแต่เกียร์ไฟฟ้าหน้าจอขนาดใหญ่ก็ให้มา ถือว่าค่อนข้างจัดเต็มครับ หัวเกียร์ดูดีกว่ารถที่ขายในไทยซะอีกนะ ช่องแอร์ข้างๆดีไซน์ย้อนยุคนิดนึงที่เก็บของที่วางของให้มาครบเช่นเดิม แต่รถแนวนี้มาไทยยากแน่นอนครับด้วยภาษีแล้วก็นำเข้า